ตำรวจภูธรภาค 5 แถลงจับยาบ้า 2,664,000 เม็ด เคตามิน 1 กิโลกรัม ลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย ตามนโยบายของรัฐบาลโดยการอำนวยการของพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ เมื่อเวลา 20:50 น.ที่บริเวณด่านตรวจยาเสพติดป่าตึงอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีชินวิทย์ วิชัยธรพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพลตำรวจตรีวรพงศ์คำลือผู้บังคับการสืบสวนภาค 5 และพลโทบุญยืนอินกลาง ได้ร่วมแถลงการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้าจำนวน 2,664,000 เม็ด และเคตามินน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมโดยจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ 2 คนคือ นายอลงกรณ์สุขแตงอายุ 53 ปีชาวตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และนางกมลธรสุขแตงอายุ 51 ปีเป็นชาวตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมได้พร้อมรถยนต์อีก1คันหมายเลขทะเบียน2ทพทวแหวน7275กรุงเทพมหานคร1คันโดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท2เคตามีนไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ต่อมาเวลา 20:50 น.ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากการข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดสำคัญรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจึงได้สะกดและเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเมื่อรถยนต์คันดังกล่าวขับมาผ่านถึงที่กำหนดจะขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอพานตรงกับสายที่ได้รายงานมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านตรวจยาเสพติดป่าตึงอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายและทำการสกัดกั้นและขอตรวจค้นรถยนต์คันดังกล่าวจากการตรวจค้นพบว่ามียาบ้าจำนวน 2,664,000 เม็ดและเคตามินจำนวน 1 ถุงน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมจึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ลาวอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนเพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการแก๊งยาเสพติดรายสำคัญนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News 24 ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม สุพัฒน์มหาวันภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน